สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ ซึ่งมื้อนี้แม่นเฮาก็อยู่ที่สวนเฮานี่แหละเนาะ มาเฮ็ดห้องน้ำคือเก่าเนาะ ซึ่งมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดหลายแนวเนาะ นี่มอเตอร์จีน ซึ่งค่าใช้จ่ายก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 เดือนเมษาเนาะ 2023 2024 เฮาซื้อกับราคา 300 บาทเนาะ ขนาด 5 เมตรก้อนเนาะ ทราย 5 เมตรก้อน แล้วหิน 5 เมตรก้อนเนาะ แล้วก็ซื้อดิน ดินที่เอาไปถมพื้นเฮือนนี่เนาะ ประมาณ 7-8 เมตรก้อนนี่แหละเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวนั้นแม่นเอื้อยเป็นคนออกเนาะเงิน นี่เอาอัปเดตก็คือเฮามาขุดขุมเนาะ ขุดขุมเทตอหม้อเนาะ แต่ยังบ่ได้ขุดสำเร็จเทื่อ เพราะว่ายังบ่ได้เคิ่งเฮือนเนาะ ขุดไปก่อนซื่อๆ แต่ว่าโตที่เฮาขุดเพิ่มเติมก็คือบ่อซึมนี่เนาะ เฮาขุดเพิ่มเติมแล้วก็เทหินลงใส่เนาะ โอเค นี่ก็เอาท่อใส่เนาะ ให้เป็นสี่ท่อ นี่มันสองบ่อเนาะ ตัวนี้บ่อขนาด 5 เมตรเนาะ เดี๋ยวยังสิอันเทพื้นบ่อตัวนี้นำเนาะ เพราะว่ามันเป็นขี้ดินแบบนี้เนาะ เอาไปต่อเนาะทุกคน ต่อไปก็แม่นเฮาก็จะสิได้เทสอดท่อสองบ่อนนี่เนาะ แล้วก็ไปซื้อฝาปิดมาเนาะ เพราะว่าฝาปิดมันนะ โตหว่างเฮาไปหาซื้อแถวบ้านมันบ่มีเนาะ ก็จะบ่ได้ถอก สิ่งที่ยังคงค้างเนาะ คือมีแผ่นมุงหลังคา แล้วก็เหล็กใช้สำหรับเฮ็ดนี่เนาะ แล้วก็บล็อก กระเบื้องเนาะ สุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างหน้าเนาะ อิหยังต่างๆ ท่อน้ำเนาะ ซึ่งเงินเฮาก็ใช้จ่ายไปเคิ่งแล้ว กายเคิ่งหน่อยหนึ่งแล้ว ส่วนเฮือนนี่อยากน้อยโพดเนาะ 6 เมตรเนาะ สิขอเอามาเป็น 7 เมตร สิไปหาซื้อไม้อยู่ตลาดเอาเนาะ เพราะว่า รวมกะยังบ่คืบหน้าเท่าที่ควรเนาะ เพราะว่ายังรอถ่าลาวมาเฮ็ดเนาะ คันข้อยเฮ็ดเองแต่อันข้อยคิดเองเฮ็ดเองจนเบิดนะ <laughs> คือว่าไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าเวียกมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหลายปานใดเนาะ ก็มีแต่ขุดขุม เทตอม่อ แล้วก็ขุดอันตัวนี้เนาะ ขุดตัวนี้ แล้วก็ขุดตัวนั้นเนาะ แล้วก็เอาดินเอาหินสั่งเข้ามาเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็คิดว่าจะขุดขุมตอม่อนี่แล้ว แล้วก็เทกันเปื้อนพร้อมเนาะ เทลีนเลย ตัดเหล็กเนาะ มันเฮ็ดเสา นี่ประมาณนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ นี่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปครั้งต่อไปของเฮาเนาะ